กัวซา บวกขยี้เส้น สะบักหลัง ตึงหลัง ปวดสะบัก หายใจไม่สุด อาจมาจากเส้นตึงตรงนี้ค่ะ คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ ปวดร้าวกลางหลังด้านในสะบัก เหมือนมีอะไรจุกๆข้างใน ยืดก็ไม่หาย หายใจแล้วรู้สึกไม่สุด แน่นนอก ยิ่งนั่งนาน ยิ่งปวดหลังช่วงบน ไอเดีย ปัญหานี้เกิดจากเส้นตึง กล้ามเนื้อเกร็งบริเวณสะบักหลัง แก้ได้ด้วยกัวซา บวกขยี้เส้นตรงจุดค่ะ ทำไมต้องกัวซา บวกขยี้เส้นสะบักล่ะ วงเล็บ check mark คลายกล้ามเนื้อที่เกาะกับสะบัก เช่น รอมบอย และ อินฟราสพินาตัส วงเล็บ check mark กระตุ้นเลือดลมให้ไหลเวียน ลดพังผืด วงเล็บ check mark แก้หลังตึงเรื้อรัง หายใจลึกขึ้น วงเล็บ check mark ป้องกันอาการปวดร้าวไปแขน หรือไหล่ติด วงเล็บ check mark เหมาะกับคนที่นั่งนาน ทำงานหนัก ยกของหนัก ทำแล้วจะรู้สึกเจ็บเบาๆแบบสะใจ และหลังโล่งขึ้นทันที วงเล็บเปิด ต้องระมัดระวังอย่าให้กำลังเขียน วงเล็บปิด ข้อควรระวัง ข้อที่ขีดเส้นใต้ ห้ามขูดแรงเกินไป หรือกดจุดที่ร้าวไปแขน ข้อที่ขีดเส้นใต้ ถ้าเจ็บจนหายใจไม่ออกหรือเวียนหัวให้หยุดทันที ข้อที่ขีดเส้นใต้ ไม่ควรทำในช่วงไข้ อ่อนเพลีย หรือเพิ่งหายป่วย ใครบ้างที่ควรมาลอง ข้อที่ขีดเส้นใต้ คนที่นั่งหลังค่อมทำงานหน้าคอม ข้อที่ขีดเส้นใต้ แม่บ้านหรือคนยกของที่ใช้แขนหนัก ข้อที่ขีดเส้นใต้ นักกีฬาหรือสายเวทที่ปวดหลังช่วงบน ข้อที่ขีดเส้นใต้ ผู้สูงอายุที่หายใจไม่ลึกแน่นหลัง ทำแล้วดีอย่างไร ข้อที่ขีดเส้นใต้ หลังเบา นั่งตรงได้โดยไม่เมื่อย ข้อที่ขีดเส้นใต้ หายใจเต็มปอดขึ้น ข้อที่ขีดเส้นใต้ บ่าไหล่คลายไม่ตึง ข้อที่ขีดเส้นใต้ หลับลึกขึ้นเพราะหลังไม่ตึงขณะนอน ข้อส่งข้อความ สนใจทดลอง กัวซาสะบัก บวกขยี้เส้น siri care center สถาบันสร้างอาชีพ หัวใจสีชมพู แนะนำมาปรึกษาได้ที่ siri care center ซอยศรีนครินทร์ สี่สิบ ตรงข้ามซีคอนสแควร์ เปิดทำการทุกวันเวลา สิบ นาฬิกาถึง สิบเก้า นาฬิกา แนะนำจองคิวก่อนนะคะ เนื่องจากคิวทางสถาบันค่อนข้างแน่นมากค่ะ